สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะจ๊ะ มาในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแบบ random นะคะ ใครนะที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานอาจเป็นของคุณก็ได้นะคะ ถ้าไพ่ออกมาดีก็ให้น้อมรับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ ถ้าออกมาไม่ดีไม่โดนใจนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปเนาะถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงจ้าอ่ะมา วันนี้นะคะเราก็เจอกันในหัวข้อที่ว่าคนที่เรากำลังคิดถึงเขาอยู่นั้นนะคะ เขาคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาหรือเปล่า มาพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า ให้ทุกคนนะคะ นึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลย ป่าไปดูกัน เขาคนนั้นนะคะ คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาอยู่ไหมคะ ตอนนี้นะ อ่าใบแรกนะคะ Queen of Swords อะไรเอ่ยห้าไม้อืม มีการทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า มีการตอนที่ก่อนห่างกันไปนะ มีการไม่เข้าใจไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่าง ผิดใจ มีการผิดใจกันอยู่อะไรเงี้ย ตอนตอนที่แบบว่าห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ถามว่าเขาคิดถึงไหมแม่หมอว่าเขาอยู่ในอารมณ์ที่เหมือนกับว่ายังมีทิฐิอยู่นะ ยังมีทิฐิเนี่ยแม่หมอว่าต้องต้องมีปัญหากันแน่ๆพลังงานส่วนใหญ่นะคะ คนที่คุณมาถามถึงน่าจะกำลังมีปัญหา ตอนตอนแบบว่า ห่างกันนะมีปัญหากันแล้วเขายังคงมีทิฐิอะไรอย่างเงี้ยอยู่ เขาก็รอให้คุณมาง้อเขานะเออรอให้คุณมาง้อเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยเนาะเออในบางคนนะคะอาจจะมีสถานะที่แบบว่าสร้างครอบครัวกันแล้วก็มีเออมีมีแบบสถานะนี้ด้วยเช่นกันก็มีสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้ก็มีหรือมี plan ที่จะแบบว่าสร้างครอบครัวกันในอนาคตอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันเออนั่นแหละค่ะเขาอะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมมันก็ไม่เชิงว่าเขาจะแบบว่าคิดถึงอะไรคุณขนาดนั้นแต่ว่าเขาแต่ว่าเขาเหมือนกับแบบว่ารอรอเวลาที่คุณมาง้อเขาอะนึกออกมารอเวลาให้คุณแบบเขายังงอนคุณอยู่ตอนเนี้ยแล้วเหมือนกับว่าเขารอเวลาให้คุณมาง้อเขาแล้วขอขอแค่คุณง้อเขานิดนึงหรือเอ่ยคำว่าขอโทษอะไรแบบเนี้ยนิดนึงนะคะเออแม่หมอก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเนาะแต่เหมือนกับว่าตัวเขามีทิฐิแล้วรอแค่ให้คุณมาง้อมาขอโทษหรือพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าดึงเขากลับมาอะไรเงี้ยเขาก็คือมาแล้วแบบว่าเขาเขาแค่เหมือนกับแบบว่าทำท่าทำทางแบบเขาเรียกอะไรติทำทำเป็นเหมือนแบบวางฟอร์มมาทำเป็นวางฟอร์มทำเป็นอีโก้อะไรแบบเนี้ยเออเพื่อรอให้คุณส่งสัญญาณไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแล้วเขาก็แบบพร้อมที่จะกลับมาอะไรแบบนี้แล้วทันทีเออเหมือนเหมือนเขาอยู่ในอารมณ์แบบนี้ในลักษณะเนี่ยมัน มันเป็นอารมณ์งอนๆเป็นอารมณ์แบบแบบนึกออกไหมมันเป็นอารมณ์เหมือนคนที่โกรธแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มาง้อฉันก็ไม่กลับไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยค่ะเออนั่นแหละมันมันก็เลยแบบว่า ทำให้เขาแต่แต่ใจจริงอยากกลับมาอยากกลับมาหาคุณและอยากแบบกลับมา เออดีกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เพียงแค่ว่ารอให้คุณมาง้อทักหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกอืมประมาณเนี้ยอารมณ์ของเขาว่ามันก็ไม่เชิงแบบว่านั่งนั่งคิดถึงแต่มันเป็นเชิงอารมณ์ที่ทิฐิมีทิฐิงอนแล้วรอคุณง้ออะไรแบบนี้ค่ะอืมประมาณนี้นั่นเองนะคะนะอาตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์นะคะถ้าพลังงานใคร ไม่ตรงนะคะฟังแล้วเหมือนไม่ใช่เรื่องราวของเราก็ไม่เป็นไรนะคะมันอาจจะยังไม่ใช่เรื่องราวของคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยส่วนใครฟังแล้วพลังงานตรงนะจ๊ะก็รีบๆไปง้อเขาเนาะอ่าแล้วก็ถ้าอยากดูอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาส่วนตัวได้เช่นกันจ้าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะมากันแบบง่ายๆแต่ได้ใจความกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย